เป็ด เชิญยิ้ม ร่ำไห้ใจสลาย กราบลาพ่อครั้งสุดท้าย หลังโควิด-19 พรากชีวิตตามแม่ ต้องเผชิญเหตุเศร้าสะเทือนใจอย่างที่สุดสำหรับครอบครัวของนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ เป็ดเชิญยิ้ม ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อสุเทพ โพธิ์วิจิตร วัย 94 ปี จากไปเพราะโควิด-19 ตามหลังคุณแม่เพียงแค่ไม่กี่วัน ล่าสุดทางครอบครัวได้นำร่างของคุณพ่อสุเทพบำเพ็ญกุศลตามประเพณีและมาตรการป้องกันเชื้อไวรัส ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ท่ามกลางความโศกเศร้า โดยเป็ดเชิญยิ้มได้ก้มกราบส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายอย่างสุดอาลัย โดยเป็ดเชิญยิ้มได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา กล่าวว่าเป็นความสูญเสียที่โหดร้ายเกินกว่าจะบรรยาย เห็นภาพเดียวกับที่คุณแม่เพิ่งจากไปเพียงแค่ 7 วัน ก่อนที่คุณพ่อจะตามไปในแบบเดียวกัน
ไม่มีแม้แต่เวลาให้ทำใจ แค่สัปดาห์เดียว มันยาก มันเหนื่อย เป็ดเชิญยิ้ม เล่าถึงคำพูดสุดท้ายของคุณพ่อ ท่านพูดอยู่ประโยคเดียว บอกว่าอยากกินกล้วย เพราะท่านเป็นคนที่ชอบทานกล้วยมากๆ จนวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมา หมอก็โทรมาถามว่าจะเอายังไง ออกซิเจนของคุณพ่อเหลือไม่ถึง 50 แล้ว คุณพ่ออายุมากถึง 94 ปีแล้ว ถ้าต่อท่อมันเจ็บทรมาน และไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมีชีวิตต่อได้กี่วัน ทางครอบครัวจึงตัดสินใจปล่อยให้คุณพ่อหลับอย่างสบาย เหมือนกับเทียนค่อยๆดับไปแม้จะเจ็บปวดก็ตาม